น้องซื้ออะไรอยู่คะ น้องซื้ออะไรอยู่ลูก
ตี้
นะคะ ตอนนี้น้องน้องปิงกำลังซื้อแพนเค้กนะคะ
แพนเค้กคิตตี้
น้องปิงสั่งรูปคิตตี้ไปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยลูก วัดอะไร วัดสะพานอะไร
อันตมาสู
มีงานอะไรคะ งานประจำปีใช่ไหม
แม่เดี๋ยวเราไปเอาลูกโป่งด้วยอ่ะ
ขนมเบื้อง
น้องเนี่ย
เออ ได้ อ่ะน้อง น้องจ่ายเงินพี่เขาลูก ได้แล้วนะคะ ขนมบายค่ะบายอยู่นี่ลูก
สุทธิราชวงศ์เทวัน
เอน้องปินมาซื้อช็อกโกแลต
และมาเลยนี้ก็พรเทพพรทวีมีให้ดูให้ชม
ฟองดูนะคะ เดี๋ยวรอนะคะ
ยังอีกสองคืนข้างหน้า แต่คืนนี้เราเทพบุตรสุทธิรักษ์มาแล้วนะ
น่าทานมากเลยอ่ะน้อง น่าน่าทานมากเลย
พรุ่งนี้วันไทยยิ่งทำความดีความดีก็ยิ่งเพิ่มพูนอ่าและเราจะนิ่งเฉยมาเถอะสะสมเอาไว้ชีวิตจะคนเราเนี่ย
ซื้อโรตีสายไหมอยู่ลูก เห็นไหมคะ
จะเอาอะไรจะคิดอะไรจะให้มันได้เหมือนอย่างที่คิด ทุกอย่างมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกผสมหวังบ้างไม่สมหวังบ้าง เพราะว่าหากแม้คน เราเลือกเกิดได้ดังใจคิด
It's good อร่อยไหมคะถ้าเราซื้อถั่วต้มกระสมหวังไปค่ะ
ทุกทีจะไม่หมดใจหนา อานิจจังทุก
What's this? It's crocodile ปะเดิน ตอนนี้น้องปินกำลังทำอะไรอยู่คะ
ระบายสี
ระบายสีนะคะ
มีทิชชู่ไหมคะแม่
ทิชชู่มีค่ะ Here you are
ไอคิวเราต้องเช็ดที่น้องคนนี้นะ
ทำไมอะเขาเป็นอะไรอะ
เขาเขาหน้าเลอะเลย
หน้าเลอะเลยเหรอ
หน้าเลอะเพราะเขาเขาเขาอะไปโดนเขาเคยเมื่อกี้หนูเห็นเขาเขาทำเนี้ย
ปิดตา
เขา ไม่ใช่เขาเมื่อกี้เขาปิดตาด้วยด้วยนะแต่ตอนใช้สีขาวไประบายที่ส่วนตรงนี้
ค่ะ
อุ้ยโดนอยากจะระบายสีขาว
อ่ะ มากินอะไรอ่ะ อะไรอะคะ
ไม่รู้ตัวอะไร
เหมือนเครียดปะ
เออเขียดมั้ง
เครียดทอดปากินเครียดทอด เป็นไง
กรอบ
กรอบ อร่อยไหม
อ๋อมัน
อืม น่ากลัว กินเครียดแล้วอ่ะ อันนี้อะไรอีกอะ
ไหม
น้ำไหมเป็นไง
มัน
มากินเลยแปลกๆ เสร็จแล้วเหรอคะอันนาของน้องปีน
แล้วแต่
ทำอะไรคะวะ
สองเสร็จแล้ว
โชว์โอเค สวยค่ะ สวยในแบบของน้องปิน มีอะไรด้วยมีแก้มด้วยเหรอ
แก้มสีเขียว
อืม จ้าป้า เดี๋ยวเราไปดูอะไรกันต่อเนาะ
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อไอติมกันต่อเลย
ได้ปะ
นะคะ
ไปกันค่ะ
เจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัด เพียงตารางวาละหนึ่งร้ อยบางคนบอกว่าโถเอ้ยตารางวาเดียวจะทำอะไรได้นี้จะมีสำหรับเรา
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ่ะ
เพราะว่ามันเป็นกระดาษ
เอ๊ะพูดอย่างนี้โคศก
อาจขาดแล้วเก็บขึ้น
โคศกแกพูดยังไงเนี่ย
เวลาน้องช้อน
พรุ่งนี้จะมีไหม
ช้อนหนึ่งนี่เวลาน้องช้อนช้อนหนึ่งตัวตักขึ้นช้อนหนึ่งตัวตักขึ้นอย่าไปลากอย่างนั้น
เออ น่าคิดนะ เพราะว่าคนทุกคนเนี่ย
ถ้ายากลากอย่างนั้นแล้วมันขาดเลยนะคะ
เมื่อมีวันนี้แล้ว
อ่ะช้อนหนึ่งตัวตักขึ้นได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ถ้าวันพรุ่งนี้มีสำหรับเรา
ตั้งใจให้ดีที่สุดอย่างนั้นแหละลูกอ่ะตั้งใจก่อนจะเอาตัวไหน
ก็แสดงว่าเราโชคดี ยังมีลมหายใจ
เอาขึ้นเอาขึ้นขึ้น อ่ะ
แต่เห็นไหมล่ะ
ตักจุ๊บขึ้นเลยอ่ะ
บางคน มีวันนี้
อ่ะจะเอาตัวไหนอ่ะ
แต่พรุ่งนี้ไม่มีทำไมถึงวันนี้
สู้ๆแล้ว
ถ้าเรามาทำความดี เชื่อเถอะ
ตัวข้างบนบนอ่ะตัวที่มันลอยอยู่บนบนอ่ะลูก
วันพรุ่งนี้ต้องมีสำหรับเรา ใครทำความดีวันนี้พรุ่งนี้ต้องมีสำหรับเรา และวันมะรืนนี้ก็ตัดเพลงเออเขาบอกว่าความชั่ว
น้องได้กี่ตัวลูก ได้หนึ่งตัว
ก็อ่าอย่าประมาทสิอ่าเมื่อรู้ว่าไม่ดี ก็รีบเร่ง มาทำบุญสร้างกุศล สิ่งไม่ดีก็จะกลับกลายเป็นเรื่องดีเรื่องงาม
ค่ะ
ก็เท่านั้นเองแต่คนไหนพอบอกดีปุ๊บแหมดีอกดีใจเลย
ได้แล้วขนมเบื้องค่ะ ตอนนี้นะคะน้องปินซื้อบิงซูอยู่นะคะ
ที่เกิดเพราะความศรัทธาของลูกหลาน ลูกศิษย์ลูกหาอาชีวิตนี้ประสบความสำเร็จ ก็เลยนำเอาลิเกดนตรีมาในเรื่อง
นี่นะคะป๊าป๊าซื้อไส้กรอกนะคะไส้กรอกใหญ่มาก
หาท่านอาจจะดูพอนิดๆหน่อยๆโอ้อ่าบางคนก็บอกเห็นพระสงฆ์องค์เขาเองไม่เป็นไรหรอกท่านดูนิดนิดหน่อยหน่อยๆโอ้เขาทำอะไรกันเหรอ
มีแม่มณีด้วยนะคะ ใช่ค่ะแม่มณี
อ๋อมีนั่นมีนี่อ่าท่านก็มาดูมาชื่นชมลูกหลาน
น้องปินซื้อของทานเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เรามางานประจำปีที่วัดสะพานสูงและ
ก็สามารถที่จะไล่เฟซบุ๊กแฟนเพจ
มีอะไรจะให้ช่วย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามน้องปินด้วยนะคะ